บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 เงิน 10,000 บาทล่าสุดนะคะ ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนบางกลุ่มโดนตัดสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่โดนตัดสิทธิ์บ้าง วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสด ต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เป็น ผูกให้ถูกต้อง ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ สรุปตารางการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 ล่าสุดนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่จะได้รับเงินทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 รอบ ซึ่งเงินเข้าวันไหนบ้าง มีคนถูกตัดสิทธิ์ด้วย มีบัญชีพร้อมเพย์ต้องผูกให้เป็น แก้ไขข้อมูลด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะโอนเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ถ้าหากมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์จะไม่ได้รับการโอนเงินค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเตรียมความพร้อมของผู้สูงอายุเพื่อรับสิทธิตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุ 10,000 บาทต้องทำอย่างไร ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะว่าในวันที่ 22 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ก็จะเปิดสิทธิ์ให้กับผู้สูงอายุที่ผ่านคุณสมบัติหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการประมาณ 4 ล้านคน ตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 10,000 เลยคำถามที่ตามมานะคะ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุคนชราภาพใครบ้างได้รับเงินในเฟส 2 คนที่ได้รับเงินในเฟส 2 นะคะคุณผู้ชมจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และเป็นคนไทยมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หรือเกิดก่อนหรือว่าภายในนะคะวันที่ 16 กันยายน 2507 และไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีสำหรับปีภาษี 2566 แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมกันแล้วเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยจะนับข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 และไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภทนะคะ ได้แก่นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่างผู้ถูกกักขัง หรือว่าผู้ต้องกักกันนะคะ ซึ่งข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ตรงนี้จะนับข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นอกจากนี้นะคะ ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสแรกมาก่อน เฟสแรกคือใคร เฟสแรกคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้สูงอายุตรวจสอบสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทเมื่อไหร่แล้วก็วันไหน ซึ่งทางรัฐนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันทางรัฐจะเปิดสิทธิ์ให้ตรวจสอบสถานะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไป แล้วคำถามที่ตามมานะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทในเฟสที่ 2 ล่าสุดจะโอนวันไหนในเดือนมกราคม และเงินจะเข้าบัญชีวันที่เท่าไหร่กันแน่ ยืนยันรัฐจ่ายเงินแน่นอน 10,000 บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี และเป็นบัญชีเงินฝากที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว จะโอนเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 พร้อมกันทั่วประเทศ ใครยังไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไร รัฐบาลเขาจะมีการให้สิทธิ์ในส่วนของการโอนซ้ำทั้งหมด 3 รอบนะคะ เพราะฉะนั้น 3 รอบมีวันที่เท่าไหร่บ้าง ก็จะเริ่มในส่วนของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 รอบที่ 1 28 มีนาคม 2568 รอบที่ 2 28 เมษายน 2568 รอบที่ 3 ใครที่ยังไม่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์อีกถือว่าสละสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะตรวจสอบสิทธิ์อย่างไรเช็คสิทธิ์แบบไหน ในส่วนของการรับเงินนะคะ ในส่วนของดิจิทัลวอลเล็ตจากทางภาครัฐ 1 คุณผู้ชมสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐได้เลย หลังจากนั้นค่ะก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เข้าสู่หน้ายืนยันตัวตนผู้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท ก่อนที่จะจากกันวันนี้เตือนจากทางกระทรวงการคลังนะคะว่าผู้สูงอายุค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์หมดสิทธิ์แน่นอนไม่ได้รับการโอนเงิน ไปเปลี่ยนใหม่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ธนาคารที่ท่านดำเนินการเปิดบัญชีไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ